นะ คนที่สองก็ต้องเป็นผู้หญิงสินะพลอยโอเค แต่ไอ้มิ้วเนี่ยเลิกได้แล้ว
แต่เสื้อผ้านาวามีแต่ผู้หญิงนะคะ มีแต่สีชมพ
อาแวู อาแว อือฮะแต่ว่าอันพี่เธอนี่ควรหยุดได้แล้วพอแล้วสามคนแล้ว นั่นนะวะนะวะเออน้องน้องน้องนายเป็นคนสุดท้ายพอแล้วลูกโอ้ยหอบมาอะไรนักหนาเนี่ยลูกเนี่ยอือ สามคนแล้วแล้วอ่ะ หอบมาแล้วนะมาม่าบอกไง ยายจะหนีไปอยู่กับทวดแล้วนะ
หนีทั้งย่าทั้งยายไม่ได้นะ
ยายจะหนีไปอยู่กับทวดแล้วนะ
ต้องไปแค่คนเดียว
ไม่สนใจอือฮึ อือฮึ
จะมาหนีทั้งย่าทั้งยายไม่ได้
ยาย ยายจะหนีไปอยู่กับทวดแล้วเบื่อแล้ว ยายจะไปดูแลทวดแล้วอืม เนี่ย ไปไหมไปอยู่กับทวดเมืองไทยไหมลูก เออมาเลี้ยงแต่ลูกแต่หลานอยู่เนี่ย
ควรจะเอาไปแล้วนะ
นะ ไหน เลี้ยงแต่ลูกแต่หลานอยู่เนี่ยเบื่อแล้วเนี่ย โอ้ ทำไมอ่ะ เออ เออ เย้ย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 
ควรบอกเอายาดาไปให้เลย
โอ้โหเอายาดาไปอยู่บนเขาเหรอ ฮะ
ควรจะเอายาดา
ยายจะวิ่งทวดจะวิ่งตามพี่ยาดาไหวเหรอ ฮะ นะ
เหมือนมักซิมน่ะเหรอ
ไหนดูสิดูสิ โอ้เขาบอกคิดถึงยายรักยายสุขภาพแข็งแรงนะยายบ่นหนาวอ่าฝรั่งน้อยบอกก็ไปอยู่บ้านเราสิเพราะบ้านเราไม่มีลมบ้านยายลมเข้าได้คุณเด้ฝรั่งน้อยคุยกับยายอ่ะ เอ้ย
คุยเป็นด้วยเหรอ
อัน เออเขาพูดภาษาที่นี่แหละตอบอ่ะ แล้วยายบอกว่ากลัวไปนอนหลับไม่ตื่นแล้วกลัวเขางัดบ้าน เอายายก็เปิดออกมาเองสิว่าซั่นอ่าแล้วทีนี้บอกว่าเออเดี๋ยวยายเป็นอะไรไม่กล้าบอกน้องเดี๋ยวน้องร้องไห้อืม
โอ้ยอันนั้นก็
อื ม
ดราม่า
คนแก่เนาะธรรมดา
มักซิมอ่ะ
เขาเสียใจมาหมัดหมัดอุ้ยอุ้ยดูดิตาเหมือนกันอยู่นี่หว่าเราอะดูดูตา
ขอดูวิดีโอโอป้าร้องไห้ใช่
โอ้ ย
มักซิม
โอ้ ย มองอะไรอะอะ อะ ยายยายครับผมรักน้องนายด้วยนะครับผม อ่าดาราน้อยครับผม ไอ้ยยยยยย ไอ้ยยยยฮะ ฮะตาแป๋วเลยหลังจากอิ่มนมยายเอาปากไปเฟียหน้าไม่ได้นะคะยายกินขนมจีนอืม นะห้ามหอมวันนี้ห้ามหอมนะเอากังชนพอดีเอากังชนพอดี อียยยยยย
กระเป๋านี่ใส่คุ้มใส่คุ้ม